อันนี้เป็นพลังชาร์จแสงอาทิตย์ มันเป็นยังไงบ้างของเรา
การทำงานนะคะ อันนี้จะรับไฟจากแสงอาทิตย์มายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดโวลต์ แล้วก็จ่ายไฟให้แบตเตอรี่ข้างหลังนะคะ
มีแบตเตอรี่ด้านหลัง
ดูได้ไหมเดี๋ยวนี้
จ่ายมาให้แบตเตอรี่สิบสอง
สิบสอง
ก็คืออันนี้รับแสงอาทิตย์อ่าแล้วก็หมุน
ค่ะ จ่ายไฟให้แบตเตอรี่ด้านล่างค่ะ
จ่ายหรือมาเก็บ
เก็บจ่ายไปเก็บไว้ค่ะ
เก็บแบต
เก็บไว้นะ
ค่ะสิบสองโวลต์แล้วก็จากแบตเตอรี่จ่ายมาให้ตัวเครื่องห้า
ก็จ่ายมาให้ตรงนี้ทิ้ง
ใช่
อ่า ทีนี้ อันนี้มองลักษณะเป็นเครื่องหยอดเหรียญ
ใช่ค่ะชาร์จแบต
อันนี้จะเป็นนาทีละบาท
นาทีละบาท
อ๋อพลังชาร์จแสงอาทิตย์ก็คือเอาพลังงานที่เป็นแสงอาทิตย์มาขาย
แล้วแต่ ใช่ค่ะ
อ๋อมาขาย ถ้าสมมติว่าก็คือต้องใช้เหรียญหยอด
ใช่ค่ะใช้เหรียญหยอด
ใช่ค่ะใช้เรียนยอดอย่างเดียว
สิบบาทห้าบาท
ใช่ใช่ค่ะห้าบาทสิบบาท
ลองลองดูได้ไหม
ได้
คุณมีตังค์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยังมีค่ะ
อ่ะยังมีอยู่โอเค
แล้วตัวนี้เป็น wireless charge
ครับ
สามารถใช้ได้สิบเอ็ดขึ้นไปสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดขึ้นไปวางแล้วก็ชาร์จได้เลย
ชาร์จได้เลย
นี่ค่ะ พอชาร์จแล้วแบตจะ
อ๋อ เอาขึ้นเลยไม่เอาแสงแดดมาขายได้นะ สุดยอดเลยโอเคไอเดียดีอ่ะ อ่าแล้ว อ่าใช้เฉพาะ อ่าโทรศัพท์อย่างอื่นได้ไหม
power bank อย่างนี้ก็ได้
power bank อะไรก็ชาร์จได้
ได้เหมือนกันแต่ว่าไฟต้องสิบสองโวลต์
ใช่ค่ะ
ไอ เดี๋ยวนะอันนี้ อันนี้ใส่อะไรกัน
เป็นสาย
อ๋อใส่นี้ เสียบได้สองสองอัน
ใช่ค่ะสองอันแล้วก็ชาร์จได้พร้อมกัน
แล้วถ้ามี ถ้ามีเพื่อนมาเยอะๆสมมติว่าเอาไว้ติดที่โรงเรียนเราเนี่ย แล้วเพื่อนเยอะทำไง จะมีวิธีการคิดต่อยอดยังไงให้ไอ้นี่มัน
ก็อาจจะเพิ่มช่อง
ช่องเสียบอะค่ะ
ยูเอสบี
แล้วก็จะเพิ่มแบบว่าจะเป็นกล่องที่เก็บโทรศัพท์อะค่ะแบบนิรภัยแบบมีกุญแจไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเป็นกล่องเก็บโทรศัพท์
เวลามีคนมาชาร์จไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ต้องมาคอยรอ
อ๋อพะวงโทรศัพท์อ่าโอเคโอเคใช่ใช่
ใช่
เพราะว่า โทรศัพท์ก็ราคาแพง
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเรา คิดค้นเนี่ยเราใช้งบประมาณเยอะไหม
ต้นทุนอยู่ที่หกพันห้าค่ะ
หกพันห้าร้อย
ประมาณ ใช่ค่ะ
รวมรวมทั้งเซ็ตเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้ามีคนสนใจที่ว่าจะซื้อไปทำธุรกิจไปอะไรต่อเราคิดยังไง
ก็มีตอนนี้มีโพสต์ขายอยู่ในทาง Shopee กับ Facebook อะค่ะขายอยู่ที่เจ็ดพันห้า
อ่า เจ็ดพันห้าความไรแค่พันเดียวเอง
ใช่
ก็ในอนาคตต่อไปก็อาจจะต้นทุนอาจจะถูกลงนะทำเยอะๆข้างในนี่เปิดดูได้ไหม
ใช่ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาอันนี้ออกก่อน อ๋ออธิบายได้ไหมมีอะไรบ้าง
ตัวนี้จะเป็นแผงวงจรนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปั่นไฟ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวรับเหรียญ
อ่า ครับ
อันนี้จะเป็นหน้าจอแสดง
อ่าจอ
แสดงผล
อ่า
แล้วตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ
แอล อี ดี
สองเสียบอ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปุ่ม อันนี้ไฟเริ่มต้น
อ่า ครับ
แล้วส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มเริ่มทำงาน แล้วก็หยุด
ครับ
stop ทำงานอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นแค่ตัวล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรียญหยอดให้กูดูสักทีนะ นี่เหรียญเหรียญเดิม เอาปิดก่อนปิดก่อนเอ้ย ปึ๊บอ่า ห้าบาท
พอจะเริ่มทำงานก็กดปุ่มนี้ไฟจะขึ้นสีเขียวค่ะ
กดตัวนี้ ไฟขึ้นมา
แล้วก็ทำงานได้
โอเค โอเคโอเคอ่าไอเดียขอบคุณมากอ่าอยู่วิทยาลัยอะไรพวกเราเนี่ย
วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ
เทคนิคอ่างทองแผนก
คอมพิวเตอร์ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ